ใช้ความคิดภายนอกภายใน นั่งอยู่จะไปอมลิ้นอมฟันอยู่เฉย แล้วก็สับประงกงกงันสติสตังไม่อยู่จิต เลื่อนลอย ยืนเดินนั่งนอนมีแต่ความเลื่อนลอยเลื่อนลอยใช้ไม่ได้เลย แม้ขณะภาวนาก็ยังเลื่อนลอย เราจะหามรรคผลนิพพานที่ไหนมรรคผลนิพพานไม่ใช่ อยู่สถานที่เลื่อนลอย ไม่ใช่ทำเลื่อนลอย มันเข้ากันได้เลย เราคิดถึงเรื่องพุทธกาลนี้นั่นแหละเป็นเครื่อง ทำใจของเราให้กล้าหาญชาญชัยให้ดูดดื่ม พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรก ทรงฝ่าอุปสรรค นานาประการ เกือบเป็นเกือบตายพูดง่ายๆ ถึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เราถือท่านเป็นตัวอย่างถือท่านเป็นเนตรแบบฉบับ อย่าถือผู้ใด ที่มีกิเลสให้มากยิ่งกว่า ถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างใกล้ชิดสนิทกับใจ พระสงฆ์สาวกเราก็เห็นอ่าน ในประวัติของสาวก ไม่ว่าองค์ใดมาจากสกุลใด ไม่เอาเรื่องราว นิสัยของสกุลนั้นๆมาใช้ มาเอาหลักธรรมหลักวินัย เป็นคติตัวอย่างเป็นจริตนิสัยไปเลย ถ่ายเทออกหมด จริตนิสัยที่เคยเป็นมาจากฆราวาส ที่เกี่ยวกับเรื่องสมบัติพระสถานความเป็นผู้ใหญ่ ผู้น้อยเป็นผู้มีอำนาจอะไรนี้ตัดออกหมด ไม่เยื่อใย มาสร้างเอาใหม่ซึ่งเป็น จริตนิสัยที่กลมกลืนกันด้วยธรรม พระมหากษัตริย์ที่ออกบวชแต่ขั้นพุทธกาลมีไม่น้อย เศรษฐีกุดุมพีพ่อค้าประชาชน จนกระทั่งคนทุกข์ไร้เข็ญใจพระพุทธเจ้าทรงรับเป็นลูกศิษย์ตถาคตหมด ไม่เห็นแก่ว่าคนนั้นมั่งมีคนนี้ทุกข์จนพระองค์ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะทำให้ความเสมอภาคให้ความร่มเย็นแก่ ทุกหัวใจ ไม่ได้ไปหาความร่มเย็นเฉพาะคนมั่งมี ซึ่งอาศัยวัตถุเป็นที่ตั้ง ธรรมไม่ใช่วัตถุ ธรรมเพื่อจิตใจ ถ้าจิตใจดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี เมื่อเช้านี้ก็ รองผู้บังคับการทหารก็มา มันมีลักษณะเมาเหล้า แต่ไม่ถึงกับเมาแต่มาพูดนี่เลยได้กลิ่นเหล้าเราเบื่อ ก็มาพูดถึงนั่น เคยมาหาท่านหลายหนแล้วมาครั้งสุดท้าย ก่อนครั้งนี้ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาเล่าเรื่องภาวนาให้ฟังมาก็พวกนี้แหละหลายคนด้วยกัน เวลานั่งภาวนาตัว มักโยกคลอนจะทำยังไง เพราะว่าอย่างนั้น แต่เราจำไม่ได้หรอกอธิบายให้ฟังให้ดีแต่เราถืออันนั้นเป็นเหตุ ตีนกระบาลคน ตั้งแต่งานของโลกเขาก็ยังมีโยกมีคลอน งานภาวนาไม่ใช่งานคนตาย ผู้ภาวนาเขาไม่ใช่คนตายทำไมจะกระดุกกระดิกและโยกคลอนบ้างไม่ได้ งานเลื่อยไม้สายกบงานฟันมีดฟันขวานเป็นงานโยก ตัวเคลื่อนไหวตัวไปตามจังหวะ ของการทำงานนั้นๆขึ้นไปนี้ อย่างนั้น ก็ ย้อนเข้ามาหาอย่างนี้ คนกินเหล้าเมาเหล้าจนหัวฟัดหัวแฟง ยังไม่เห็นตำหนิกันบ้างเลย มันภาวนาตัวโยกตัวควันนั้นก็ตำหนิถ้าตำหนิก็ตำหนิตรงที่มันเป็นโทษเลย การภาวนาไม่เป็นโทษอะไร เอาที่จะเจ็บจะบ้าง กินเหล้าเมาจนหัวฟัดหัวแฟง สติไม่อยู่กับตัวมันไม่เห็นตำหนิกัน จะให้มันขนาดเป็นบ้าหรือถึงจะตำหนิกันระวัง ที่คนเราพิจารณาไม่เป็นอรรถเป็นธรรม ไม่เป็นความสม่ำเสมอ ถ้าเป็นทางดีแล้วคอยจะตำหนิกันถ้าทางไม่ดีแล้วไม่ตำหนินะ เราเห็นไหมเรื่องพระจักขุบาล มีลูกชายคนเดียว ออกบวช ทราบ1 ปี กลับมาเห็น คนใช้เอาอาหาร ที่บูดที่เสียแล้วไปทิ้ง ท่านไม่ทิ้งจึงบอกว่าใส่บาตรนี่ดีกว่าจะไปทิ้งกันว่า คนใช้คนนั้นเขาก็มองดูหน้าเอ๊ะนี่ เป็นเล่าให้ทางบ้านฟังเหมือนกับ จักขุบาลโอ้เหมือนกับไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ เหมือนรัฐบาล นั่นท่านน่าห่วงใย วุ่นวายกับสกุลอะไรดูสิ มันบิณฑบาตมาธรรมดานี่ ดังนั้นผู้มุ่งอรรถมุ่งธรรม ต้องไม่สนใจไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย กับ โลกสงสารกับสกุลนั้นสกุลนี้ มีความหนักแน่นในธรรมเสมอ ผู้ที่จะถอดถอนกิเลส ครั้งพุทธบาลครั้งพุทธกาลองค์ไหนบวช มามีแต่จ่อให้การ แก้กิเลส เหมือนนักมวยขึ้นแข่งนักมวยขึ้นเวทีจ่อกันเลย ใครดีใครอยู่ใครไม่ดีตกเวทีลงไป เราไม่เห็นจ่อกับกิเลสว่าใครดีใครอยู่ใครไม่ดีตกเวที ส่วนมากมันขึ้นไปยังไม่ได้ เหยียบบนพื้นเวทีถูกกิเลสมันตีหงายไปแล้ว มันยังไม่มีท่าต่อสู้เลยถูกมันต่อยซะก่อน ถ้าต่อสู้กันบ้างความชั่ว เราคิดถึงสรณังคัจฉามิเราเสมอ อย่าปล่อยใจไปกับสิ่งอื่น เรามาหาอรรถหาธรรมเวลานี้ เรามาเพื่อถอดถอนสิ่งไม่ดีซึ่งมีอยู่ในหัวใจ เรานี่ ในเรื่องโลกก็มีตั้งแต่เรื่องอย่างเดียวกันกับที่มีอยู่ในหัวใจเรา ไปสนใจกับมันทำไม ของเราก็มีอยู่แล้วเรื่องความโลภความโกรธความหลงความรักความชัง สมบัติพระสถานเราก็เคยมีมาแล้ว อาศัยไปเป็นวันๆเท่านั้น ความเสกสรรปั้นยอกันมันเราเคยมีมาตั้งแต่ดั้งเดิม โลกสมมุติมันก็ต้อง เสกสรรปั้นยอกันเพราะโลกสมมุติ จะไปตำหนิเขาก็ไม่น่ามันเคยมามีอย่างนั้นดั้งเดิมตามความสมมุติของโลก เมื่อมีสมมุติแล้วก็ มีติฉินนินทามียกยอสรรเสริญเสกสรรปั้นยอกันขึ้นธรรมดา เราผู้ปฏิบัติธรรม อย่าไปหลง เรื่องเสกสรรปั้นยอเราอย่าไปหลง ความรักความชังเคยให้เกิดผลให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง ผลของมันเกิดขึ้นมาเป็นยังไง เขาเห็นมีความสุขรื่นเริงมีความสงบเย็นใจ ไม่วุ่นวายให้มีความ ถึงกับให้เกิดความผ่องใสเพราะความ รื่นเริงบันเทิงกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อเวลาจะเกิดความผ่องใสเกิดความสงบ ก็เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาจะได้สุข มีความสงบเย็นใจก็เพราะการปฏิบัติธรรมต่างหากไม่ใช่เพราะความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมคิด ไปในแง่โลกแง่สงสารซึ่งเป็นการสั่งสมกิเลสโดยไม่รู้ตัว จิตใจของเรานี่มันไม่เลือกกาลสถานที่อิริยาบถนะให้เข้าใจไว้ว่ามันสั่งสมกิเลสได้ทุกๆระยะไปทุกๆขณะถ้าเราเผลอ เดินจงกรมอยู่มันก็สั่งสมกิเลสได้ นั่งภาวนาอยู่มันก็สั่งสมกิเลสได้ อิริยาบถทั้งสี่ และ ทุกเวลา มันมีทางสั่งสมกิเลสได้ทั้งนั้นถ้าเราเผลอตัวเมื่อไหร่ นั้นจึงต้องตั้งสติไว้ให้ดีรักษาตัวการต่อสู้ก็ต้องมีหนักมีเบา มีทุกข์มีลำบากไม่เช่นนั้นก็ไม่เรียกว่าการต่อสู้ อยู่เฉยๆก็ไม่เรียกว่าการต่อสู้ เราไม่เฉยเรามีสติสตังพยายามต่อสู้กับสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกต่อเราซึ่งอยู่เหนือหัวใจเรามานาน พยายามแก้นี่ ใครไม่เคยเห็นเรื่องมรรคผลนิพพานจึงไม่กระตือรือร้น เคยเห็นสิ่งที่เคยมีในโลกนี้จึงพากันกระตือรือร้นอย่างนี้ สิ่งที่ก็ไม่เคยเห็นก็ไม่ทราบกระตือรือร้นยังไง เราที่ยังไม่เคยเห็นก็ตามเราเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดต่อ ศาสนธรรม เป็นผู้ปฏิบัติด้วย ถ้าหากว่าเรายังไม่เห็น ความวิศักดิ์สิทธิ์วิเศษของธรรมถึงกับขั้นกระตือรือร้นก็ตามให้เราเริ่มจิตของเรา ด้วยจิตตภาวนาโดยความมีสติ เอาจริงเอาจังตั้งใจทำให้เป็นเม็ดเป็นหน่วย เพื่อให้เกิดผลขึ้นมาในขั้นเริ่มแรก จนจิตมีความสงบตัว ขาดจากอารมณ์ ทั้งหลายหรืออย่างน้อยเบาจากอารมณ์เป็นเบื้องต้น ขาดจากอารมณ์ในลำดับต่อไป แม้จะเป็นชั่วระยะหนึ่งก็ตาม เราจะเห็นอะไรบ้างอยู่ในจิตนั้น ไม่ต้องบอก ความสงบมีแล้วความเย็นใจความสุข มีมาเอง ยิ่งจิตขาดจากอารมณ์ในขณะสมาธิไม่สืบต่อกับเรื่องอะไรเลยเหลือแต่ความรู้ล้วนๆนั่นแหละคือความสุขแท้ ทางด้านธรรมะ เป็นความคำว่าความสุขแท้นี้ไม่หมายถึงแท้ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งจิต ที่สุดแห่งมรรคผลนิพพานแต่เป็นความสุขแท้ที่ ไม่มีอะไรเคลือบแฝงด้วยยาพิษเหมือนอย่างความสุขในทางโลกเราหมายเทียบกันอย่างนั้นต่างหาก เพียงขั้นนี้เราก็ พอมีความสุขและพอจะมีแก่ใจ และพอเป็นหลักฐานพยาน ยืนยัน ต่อธรรมเบื้องสูงขึ้นไปว่า จะต้องเป็นไปจากนี้ หลักฐานพยานได้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว ความแปลกประหลาดความมหัศจรรย์ภายในจิตของเราชั่วแม้ชั่วขณะเดียวเท่านี้ พอให้เราภูมิใจได้แล้ว ยิ่งได้ปฏิบัติให้ละเอียดละออ หรือลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ จะเป็นอย่างไร จิตมันคาบมัน ซึ้งไปเองไม่ได้ว่าคาดคะเนแล้วอะไรละคือมันซึ้งไปเอง แต่ไม่มีอะไรปรากฏเลย แม้นักบวชก็อย่าเข้าใจว่าจะมีความสุขนะ ความสุขไม่ได้เกิดอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการไม่ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนซื้อถูกขายแพง ทำราชการทำราชการงานเมืองอะไรเป็นความสุข เพราะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ ไม่มีเพียงเท่านั้น ในขณะที่มันไม่ทำสิ่งเหล่านั้นแต่มันก็สั่งสมฟืนไฟ กิเลสตัณหาราคะ ขึ้นภายในจิตใจ ให้เป็นไฟเผาตัวอยู่นั่นแหละนี่ เมื่อสิ่งเหล่านี้สั่งสมตัวขึ้นมา ผลิตตัวขึ้นมาโดยลำดับ แล้วผลมันแสดงออกมาจะไม่เป็นทุกข์จะเป็นอะไร นี่แหละทุกข์ทางใจ มันมีอยู่ภายในจิต ไม่ เลือกว่าเป็นนักบวชหรือฆราวาส เพราะมันไม่กลัวผ้าเหลืองนี่ ไม่ได้กลัวศีรษะล้นโลน กิเลสทั้งหลายไม่กลัว กลัวแต่สติปัญญา ศรัทธาความเพียร กลัวเท่านั้นอันใดที่กิเลสกลัวเราต้องการจะถอดถอนกิเลสหรือ ปราบปรามกิเลสให้สิ้นซากลงไปอันใดกิเลสกลัวเราต้องสั่งสมหรือเราต้อง พยายามฝึกฝนอบรม สิ่งนั้นขึ้นมาให้มีความชำนิชำนาญหรือมีความแก่กล้าสามารถเช่นสติปัญญาเป็นสำคัญ จิตที่ว่องแวกคลอนแคลนไป มาก น้อยเพียงไรก็ตามถ้าสติปัญญาเป็นผู้ควบคุมอยู่เสมอ จิตนั้น จะมีความสงบได้ไม่ผาดโผนไปตาม อารมณ์ บ้ากิเลสของตน สิ่งที่หักห้ามจิตได้ก็คือสติ กับปัญญา ทุกข์ก็ทุกข์ เรื่องเกิดเรื่องตายนี่เรา เกิดมาซ้ำๆซากๆเกิดกับตายก็คือว่าความทุกข์นั่นเอง เกิดก็ตามเป็นอยู่ก็ตามตายก็ตามมันเป็นเรื่องของทุกข์ทั้งนั้น มันจึงเรียกว่าทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาเนี่ยเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาเกิดก็คือทุกข์ มรณะปิทุกขังเกิด ความตายก็คือความทุกข์นั่น ท่านว่าไว้ตรงไหนมั่งว่าคือความสุขไม่มี เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของเราที่เคยแบกเคยหามเคยกระทบกระเทือนมา ได้รับความกระทบกระเทือนมาแล้วทั้งนั้น มันไม่น่าสงสัย ยังมีแต่ว่าความไม่เกิด ไม่มีทุกข์ ทุกขังนัตถิอชาตัสสะความไม่เกิดไม่มีทุกข์ยังไม่มีในหัวใจเรา ความสิ้นกิเลสไม่มีทุกข์ภายในใจ ก็ยังไม่มีในใจของเรา นิพพานังปรมังสุขขังหรือว่าสอุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพาน สิ้นกิเลส โดยสิ้นเชิงแล้วยังเหลือแต่ความรับผิดชอบในขันธ์ที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน และสิ้นกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิงด้วย ขันธ์นี้ก็เลยสลายตัวลงไปแล้วด้วย เป็นอนุปาทิเสสนิพพานโดยสมบูรณ์คือไม่ต้องรับผิดชอบสิ่งใดขึ้นชื่อว่าสมมุติ แม้ละเอียดเพียงไรก็ปล่อยโดยสิ้นเชิง นี่ยังไม่มีในจิตใจของพวกเรา แล้วปราชญ์ทั้งหลายท่านชมเชยอย่างยิ่งด้วยคนโง่ นั่นชมเชยสิ่งที่ต่ำสิ่งที่ชั่วว่าเป็นของดีปราชญ์ทั้งหลายชมเชยสิ่งที่ดีว่าเป็นของดีสิ่งที่เลิศว่าเป็นของเลิศรู้ตามความจริงชมเชยตามความจริงไม่พลิกไม่เปลี่ยนไม่เสกไม่สรร ไม่บิดไม่เบี้ยวให้เป็นอย่างอื่นอย่างใดจากหลักความจริงที่มีดั้งเดิม ไม่เหมือนโลกโลกเอาประมาณไม่ได้ ชอบอะไรก็เสกสรรกันขึ้นมา เสกสรรกันมาก็เห่อกันเห่อกัน เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ความเห่อกันหลงกันนี่ก็เพราะเรื่องของกิเลสนั่นเอง มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดๆถ้าเราจะดูมันก็รู้มันทั้งนั้นแหละ ดูธรรมกับกิเลสมันอยู่ ในฉากเดียวกันมันเห็นดูธรรมมันก็รู้เรื่องของกิเลสด้วยไม่รู้เพียงแต่ธรรม เอาให้หนักมือลงไปถอยทำไม ความท้อถอยอ่อนแอ ตามยถากรรมก็เป็นมาแล้วนานแล้วได้ผลประโยชน์อะไร มีความจริงความจังตั้งสติให้ดี อย่าลดหย่อน อย่าอ่อนแอในความตั้งสติ มรรคผลนิพพานนี้จะปรากฏขึ้นมาได้ด้วยอำนาจของความภาคเพียรของความอดทน มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือสำคัญ ฉันทะในอิทธิบาทสี่ ให้พอใจในความภาคเพียรเพื่อมรรคผลนิพพาน วิริยะเอา ฉันทะพอใจวิริยะภาคเพียร จิตตะอย่าเอาจิตใจ สติห่างเหินจากจิต จากความเพียร วิมังสาจะคิดจะพูดจะทำอะไร ความเคลื่อนไหวของกายวาจาใจให้มีปัญญาพิจารณา รอบตัวอยู่เสมอ ไม่ว่ากิจนอกการใน นี่ท่านเรียกว่าอิทธิบาททั้งสี่ แล้วเราจะไปหาที่ไหนอิทธิบาททั้งสี่ ถ้ามันหาในหัวใจเราเนี่ย หาในตำราก็มีแต่ชื่อ ตัวอิทธิบาทจริงๆไม่มีอยู่ในนั้น ฉันทะมีแต่อ่านหนังสือเป็นฉันทะ ผู้ที่จะทำฉันทะให้เกิดพอความพอใจให้เกิดเป็นใครถ้าไม่ใช่เรา วิริยะผู้ที่จะเพียรตัวหนังสือไม่เพียร อ่านมันนั่งคำก็วิริยะวิริยะอย่างนั้น มันอยู่กับคน นี่ตัวฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตัวอิทธิบาทสี่จริงๆอยู่ที่นี่ เมื่อ บำเพ็ญนี้ให้เต็มสมบูรณ์แล้วมรรคผลนิพพาน ไม่ต้องถามจะถามที่ไหนมัน เพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่นี่ ไม่อยู่ที่การนู้นสถานที่นู่นเวลานู้น เมืองนู้นเมืองนี้ เมืองไหนก็เป็นของท่านผู้รู้อยู่ในเมืองนั้นสถานที่นั้นเวลาเท่านั้นของท่าน กิเลสไม่มีการไม่มีสถานที่การประกอบความเพียรเพื่อมรรคผลนิพพานเราจะคิดถึงจะ หาแต่การสถานที่อย่างนั้นมันไม่ทันกับกิเลสซึ่งไม่นิยมการสถานที่ นิยมแต่การสร้างตัวเองให้มีพลัง หรืออำนาจมากขึ้นโดยครอบหัวใจสัตว์โลกเท่านั้นเรื่องของกิเลสมีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร จึงจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถทันกับเหตุการณ์ที่กิเลสที่แสดงตัวอยู่ตลอดเวลาภายในใจของเรา และสามารถถอดถอนมันหรือระงับดับมันได้ ด้วยอุบายวิธีการต่างๆของเราให้เร่ง ขวนขวายการอยู่ด้วยกันไม่ใช่เป็นของแน่นอนไม่ใช่เป็นของจีรังถาวร ความพลัดพรากจากกันมีอยู่ทุกหย่อมย่ามีอยู่ทุกแห่งแห่งทุกหนทุกบุคคลทุกเราทุกท่าน เวลาอยู่ด้วยกัน มีโอกาสที่จะพยายามประกอบความภาคเพียรตักตวงเอาให้ได้เต็มสติกำลังความสามารถก็ให้รีบทำเสีย ครูบาอาจารย์ที่ให้โอวาทสั่งสอน ที่จะให้ถูกต้องแม่นยำ หรือเป็นที่กินใจกับนิสัยของเรานั้นมีน้อย ไม่ใช่จะมีอยู่ทุกแห่งทุกหนทุกตำบลหมู่บ้านไป สถานที่ประกอบความภาคเพียรก็เหมือนกันไม่ใช่จะได้ทุกสถานที่ที่เราต้องการไป เพราะเวลานี้มัน เป็นเวลา โลกปีศาจจิบหายโลกเป็นสัตว์ดิรัจฉานโลกเป็นยักษ์เป็นผี การประกอบความภาคความเพียรในสถานที่ใดก็ลำบาก โลกมันเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนั้นล่ะมันมีที่ไหนมากๆมันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนมาก ธรรมมีอยู่ในสถานที่ใดก็ ทำสถานที่นั้นบุคคลนั้นให้เย็น เห็นกันอยู่ชัดๆอย่างนี้ถ้าใครจะเทียบก็เทียบเอา โทษกับคุณมันมีอยู่ด้วยกันนะ ถ้าจะดูเห็นทั้งโทษทั้งคุณ เรื่องของกิเลสเป็นยังไงมันให้คุณยังไงบ้าง เราก็พอทราบได้คนทุกข์ทุกข์เพราะกิเลสนะ ถ้ากิเลสให้คุณแล้วโลกไม่ควรจะทุกข์ไม่ควรจะบ่นกัน ไม่ควรจะเดือดร้อนกัน นี่ก็เพราะอำนาจของกิเลสมันเลยทุกข์ถ้าจะเห็นโทษของมันก็ควรเห็น ถ้าจะลดหย่อนผ่อนเบาแม้ละไม่ได้ถอนไม่ได้ ยังไม่มีอุบายสติปัญญา เท่ารู้เท่าทัน พอที่จะถอดถอนออกจากใจได้ก็ ให้รู้จักประมาณ ให้รู้ความพอดีให้รู้วิธีหลบหลีกปลีก ตัว อย่าให้มัน เผาแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย เห็นที่วิธี ต่อสู้กันบ้าง แต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้น นี่แหละโทษของกิเลสอย่างนั้น อยู่ที่ไหนก็ไม่เคยให้คุณแก่ใคร มีมากมีน้อยก็แสดงความทุกข์มากน้อยขึ้นตาม สาเหตุของกิเลสที่มันเกิดขึ้นที่มันมีอยู่นั่นแหละ แม้แต่ภายในหัวใจเราก็เหมือนกัน กิเลสยังมีอยู่ในนั้น ถ้าสติสตังขาดไปเมื่อไหร่แล้วกิเลสก็ได้สั่งสมตัวขึ้นมาได้ และแผ่อำนาจ จะนั่งภาวนาก็ตัวร้อนไปหมด ดังจงกรมก็ ไม่เป็นท่านั่งสมาธิก็ไม่เป็นท่า เพราะมันไม่เป็นท่าอยู่ภายในมันปัดมันแกว่งมันยุ่งเหยิงวุ่นวาย มันอึดหนาละอาใจมันอ่อนแอไปหมด นี่ถ้ากิเลสได้เข้าเหยียบย่ำที่ตรงไหนแล้วมันอ่อนเปียกไปหมด มันไม่มีความขึงขังตึงตังที่จะประกอบความภาคเพียร แต่เราทราบว่านั่นแหละกิเลสมันมีอำนาจมันบังคับ ร่างกายจิตใจของเราให้อ่อนไปหมด จะยกความเพียรก็ไม่ได้เดินจงกรมก็สักแต่ว่าเดิน สติเลื่อนลอยไปไหนก็ไม่รู้ นั่งก็สักแต่ว่านั่งอมฟันอยู่เฉยดีไม่ดีสับประงกงกงัน ในยาบททั้งสี่เจ้าของเข้าใจว่าเป็นความเพียร แต่มันเป็นเรื่องความเพียรเพื่อ สั่งสมกิเลสไปเสียโดยเราไม่รู้สึกตัว ไม่ได้เป็นความเพียรเพื่อถอดถอนกิเลสเพราะ ความมีสติ นี่มันกลายเป็นความไม่มีสติ เลยถอดถอนเลยสั่งสมกิเลสเพราะความไม่มีสติ ถ้าเรื่องชอบคนโง่คนเซ่อ ธรรมะชอบคนฉลาดคนมีสติปัญญามีศรัทธามีความเพียร เวลาอยู่นี่ก็รีบประกอบมีความภาคเพียร อย่านอนใจ อย่าหนีจากหลักสัจธรรม อย่าหนีจากหลักสติปัฏฐานอยู่กับที่นี่ สิ่งเหล่านี้แหละมันปกคลุมหุ้มห่อมรรคผลนิพพานอยู่ สัจธรรมสองประเภทคือทุกข์กับสมุทัยนี้เป็นเครื่องปกคลุม ไม่ดี กายเวทนา นี่ก็เป็นเครื่องปกคลุม เวทนาสุขเวทนาเกิดขึ้นมันก็หลงก็ลืมตัวเสีย ทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ลืมตัวเสีย เฉยๆเกิดขึ้น มันก็ ลืมตัวเสีย ไม่ว่าอย่างไร จิต กายเวทนาจิตธรรม จิตไม่ทราบเป็นยังไงต้องพิจารณา ธรรมมันทำอะไรกันเช่นมีนิวรณ์ธรรมเป็นต้น มันก็เต็มในหัวใจแต่เราไม่รู้ว่านิวรณ์เป็นยังไง เหล่านี้แหละมันถึงปกปิดจิตใจได้อย่างนี้ จึงมองหาจิตไม่เจอ มีแต่รู้เฉยๆหาความสว่างไสวมีความแผ่วคลายภายในจิตไม่มี หาความสุขไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเพศของพระก็พระเถอะ หาความสุขไม่ได้เลยแม้ไม่ได้ทำงานทำนาคุกเทอื้อตูขายแข่งทำราชการงานเมือง มันเป็นความทุกข์ ยากลำบากเพราะการวิ่งเต้นขวนขวายเหมือนโลกเขาก็ตามแต่จิตใจมันวิ่งเต้นขวนขวาย คว้าเอาไฟ ขุดค้นหาไฟมาเผาตัวเอง แล้วมันจะเกิดความสุขที่ไหนถ้าจิตไม่หาความสงบไม่ได้ไม่มีสุข สมณะของเรา ถ้าใจสงบได้มีสุขเริ่มมีสุขการคิดสายแสในแง่ต่างๆที่มันเคยคึกคะนองมันก็สงบตัวเข้ามาสงบตัวเข้ามาเมื่อจิตมีความสงบเป็นอย่างนั้น สงบเข้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งปล่อยความกังวลภายนอกเข้ามาได้มาก และปัญญาอย่างลงไปทีนี้เมื่อ จิตมีความสงบบ้างพอเป็นบาทเป็นฐานของสมาธิขั้นนั้นๆแล้ว เร่งปัญญาพิจารณาคลี่คลายดูเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเต็มอยู่ในอวัยวะของเราทุกชิ้นทุกอันไม่เว้น เต็มไปหมดด้วยไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา อาการใดหรือ ลักษณะใดของไตรลักษณ์ที่เหมาะกับจริตนิสัยของเรากำหนดลงไปใน ไตรลักษณ์ใดไตรลักษณ์หนึ่งอาการใดอาการหนึ่งมันก็กระจายทั่วถึงกันหมดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันเต็มตัวทำไมสติปัญญามีมันจะไม่ซึมซาบ อย่างลงไปถึงเหตุถึงผลถึงหลักความจริงได้ล่ะนี่แหละวิธีการปฏิบัติตัวเอง ปฏิบัติอย่างนี้อย่าไปคิดเล่ๆหลอนๆทางโน้นทางนี้ คิดลงในสัจธรรม ทุกข์กับสมุทัยเป็นสิ่งปกปิดกำบังจิตใจ มรรคคือข้อปฏิบัติ มี สมาธิปัญญาเป็นต้นเป็นเครื่องบุกเบิกทาง หรือเป็นเครื่องระงับดับกิเลสทุกประเภทจนกลายเป็นนิโรธ คือความดับทุกข์ขึ้นมา มีเท่านี้ไม่มีอะไรที่จะมากั้นกลางมรรคผลนิพพาน นอกจากทุกข์กับสมุทัยเป็นผู้กั้นกลางซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจของเรานี่เอง และไม่มีอะไร ที่จะเป็นสิ่งวิเศษวิโสมาบุกเบิก ทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานได้นอกจากมรรค ศีลสมาธิปัญญา ก็ไม่มีที่ไหนอีกเหมือนกัน คำว่าความดับทุกข์ดับทุกข์ถ้าไม่มี สติปัญญาเป็นต้นเป็นเครื่องดับไม่มีอะไรดับได้เลยดับทุกข์นี้จะมีอยู่ตั้งกับตั้งกันทุกร้อนอยู่กันอยู่ตั้งกับตั้งกันทุกชาติทุกภพหาที่สิ้น สุดจบสิ้นลงไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ดับมัน ด้วยเจตนา ศรัทธาความเพียรมีสติปัญญาเป็น อาวุธอันสำคัญ ไม่มีทางดับได้ นี่ความจริงเป็นอย่างนี้ เราจะเชื่อความจริงหรือจะเชื่อความปลอม ความปลอมนั้นเราเชื่อมานานแล้วความปลอม นั้นเรา ไม่พอเห็นโทษของมันได้หรือ คำว่าปลอมคือไม่จริง หลอกอยู่ตลอดเวลา ของจริงก็คือธรรม เอาให้ได้ตรงนี้สิ การพูดเสียงทุกคน เรื่องปัญญาอธิบายวันนี้รู้สึกเหนื่อยพูดเสียงดังไม่ได้